ขายสามเทื่อคือกัน
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้วายได้ลงทุ่งนะคะ
ว่าคือสิว่า
เพื่อมาชมการทำไร่ไถนาว่าจะ ได้ผลอย่างไรบ้างนะคะ ตอนนี้ก็คือยังไม่ได้เต็มที่เลยนะคะ เพราะว่ายังขาดน้ำอยู่เนาะ ก็เลยแวะมาเก็บดอกอัญชันกับป้านะคะ ไปดูป้าเก็บดอกอัญชันกันดีกว่า นี่ไง ป้ากำลังเก็บดอกอัญชัน ป้าเดี๋ยวเขาถือตะกร้าให้ป้าเป็นคนเก็บเด้อ <laughs> เดี๋ยวสิเก็บซอย นี่ไง
โอ้ยไป
เก็บดอกอัญชันนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้กิโลเท่าไหร่คะป้า
<coughs> โอ้ยลางคนก็ว่า300มัน
ได้บ่ล่ะ
ให้น้องจ๋าเพิ่นเอาไปขายมันนั่นน้ำแม่นัดได้6 ขีดเพิ่นให้ 156 บาท
โอ้ก็ราคาดีเด้ป้า
โอ้55 บาท
แต่
65 บาท
อัญชันแห้งแม่นบ่อัญชันแห้งแม่นบ่
เออ เวลาเพิ่นซื้อ สองบัดแน่บางคนอื่นไปขายคือว่า290มันน้องจ๋าไปขายมา270
อืม อืม
ไอ้กับปันน่ะก็คิดเงินในหลานก็บ่เบิดจังซี่ดอก โอ้ยบ่เป็นเลยแม่นัดนี่
เพิ่นก็ส่งเขาอีกรอบนึงนั่นแหละ อาจจะคิดค่าส่งบ่ เขาจะเอิ้นว่าพ่อค้าคนกลางคนใต้คนเหนือบ่ป้า นี่ไงดอกอัญชันนะคะเพื่อนๆ มาเก็บช่วยยายก่อน พอได้มีงานส่งเนาะ ว่าจะลงทุ่งอีกนะคะ รู้สึกฝนจะมาแล้ว
หมู่บ้านของดอกมันดกดิ
นะ
อีหลี
นี่ข้างนอกป้าดกดกพุ่นข้างนอกพุ่น
เออกลางนอกมันดกอยู่
ข้างนอกดกอยู่
หมู่บ้านก็เก็บได้ก็ก้านี่สิพูดเอ้ยมัน หลายดิ
มันหกโพดป้า
หมู่บ้านเก็บอยู่มันออก
ป้ามันหกโพด ป้าบ่เอาหญ้าออก มันก็เป็นจั่งซี้แหละป้า ไม่รู้ว่าเพื่อนเพื่อนจะมองเห็นไหมคะ เพราะว่าไวๆ กล้องมันก็ลายเนาะ ดูดิ ดูดิหน้ากล้องของเขามองไม่เห็นเลยป้า <laughs> มันลายเนาะ
แม่น มันหลาย
มันลาย อุ้ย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 ผึ้ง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 
เออเนี่ยพวกเธอต้นหมาก
นี่สวยสวยนี่เยอะแยะข้างหน้านะคะเพื่อนๆ มันก็เริ่มเหี่ยวแล้วเด้อนี่ป้าอาจจะตัวเหี่ยวๆนี่ป้าจะเก็บนำบ่คะ ไอ้ตัวมันเหี่ยวๆจั่งซี้นะเก็บบ่ สิเก็บบ่ เก็บไปหมดเลยเอาแต่ดอกบานๆไปตากเอาเองบ่
เออ
อ๋อ
เป็นดอกบาน
โอ้ยหน้านี้แฮ่งบ่มีแดดเนาะ เขาจะบ่ตำหนิว่าความชื้นอีกบ่ป้า
อืม
หรือว่าเขาจะตรวจสอบเราว่า มีความชื้นแบบมันบ่แห้งเต็มที่บ่เขาจั่งลดราคาเรา
บ่
อืม แต่คนซื้อเขาก็อาจจะเบิ่งคือกันเด้ บางเทื่อเพิ่นเฮ็ดกระเจี๊ยบจั่งซี้ เขาก็ตีกลับเด้ป้า ตีกลับว่ามันบ่แห้ง มันบ่แห้ง
เก็บมันเฮ็ดยาก
กระเจี๊ยบ
ตรงนี้มันได้เก็บบ่ได้
อ๋อ
คันมีแดดนี่ก็มื้อสองมื้อก็ได้เก็บ
อ๋อ
บ่มีแดดนี่บ่ได้ตากแต่ว่า
เพราะว่าบางคนนั่นส่งกระเจี๊ยบน่ะ เขาก็ตีกลับของเขาอีหลีเด้ เป็นตั้งสามสี่กระสอบน่ะ อ๋อ คนซื้อเขาต้องละเอียดแน่ล่ะ เวลาเราส่งเขาอะ ส่งไปเขาตีกลับนะป้านะ เวลาเขาตีกลับนี่ก็ โอ้ย เหี่ยจ่อย ไวๆ เฮ็ดหยังนี่ มาข้างหน้าพี้ป้า ปะ โอ้ แต่มันอยู่ข้างล่างนั่นป้า ป้าต้องจกลงไปเนาะ
จกลงไป
จกลงไป ระวังแน่ล่ะ เวลาจกนะ <laughs> เดี๋ยวก็จ๊ะเอ๋กับไอ้เจ้าเขียว
โอ้ บ่มีดอก
แม่นบ่ เดี๋ยวก็เจอเขียวสะอื้นอีกป้าเอ้ย นี่ไงคะเพื่อนๆ
หญ้าออกดอก
ก็สนุกเพลินๆ ดีนะคะ
มันก็ท้อเมื่อยล่ะ ขี้คร้านล่ะ โอ้ย ก็มันสิบ่แล้วบ่งาม เปิดหา
ไอ้ยงมาเลี้ยงปลาอยู่บ่ครับ หรือว่าน้ำบ่ทันมีอีก อุ้ย โอ้ ฮกแฮงป้า แฮงฮกแฮง ฮกหลายอีหลีเด้อนี่ ป้ากะเก็บจั่งซี้บ่ทุกมื้อป้า ได้เก็บทุกมื้อบ่คะป้าเนี่ย
เก็บทุกมื้อสิ
โอ้
เก็บสองมื้อเก็บเทื่อนึงอะมันหลาย ดอกเก่าดอกใหม่ ก็เก็บออกทุกมื้อ ว่าสิบ่เก็บได้คือเห็นสีแจ้งๆ นี่สิได้
อ๋อ โอ้โห เยอะเหมือนกันนะป้า นี่ทางนี้แฮงหลายเลย ข้างนอก ข้างนอกก็หลายเด้ นั่งเบิ่งข้างนอกก็หลายแฮงป้า โอ้ย เก็บอยู่เบิดมื้อก็บ่มาแล้วดอกนี่ ดีแล้วล่ะ เป็นรายได้เนาะป้าเนาะ เป็นรายได้สร้างอาชีพไปอีกอย่างหนึ่งนะคะเพื่อนๆ ในการที่ปลูกกระเจี๊ยบหรือว่าปลูกดอกอัญชันนะคะ ถึงแม้ว่ารายได้จะไม่ค่อยได้ตามที่มุ่งหวัง แต่ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ เนาะ เดี๋ยวเก็บพอลวกๆ ไปก่อน เดี๋ยวป้าตามมาเก็บทีหลัง นู่นข้างหน้ายิ่งเยอะเลยนี่ เยอะเลยข้างหน้า เดี๋ยวเอาไปใส่ตะกร้าให้ป้าก่อน เต็มมือแล้ว โอ้ย จะมางามแท้เนาะเนาะ ธรรมชาติ ธรรมชาติจริงๆเลย สวยงามมากเลยป้า ป้าก็ค่อยๆจกลงไปจั่งซี้เนาะ ก็สิ มันบ่แล้วง่ายนะป้าเนาะ มันอยู่ข้างล่างเนาะ มันอยู่ข้างล่าง มันซ่อนอยู่ข้างล่างเนี่ย นี่ไง จะอยู่อย่างนี้นะคะเพื่อนๆ ป้าไม่ได้เอาหญ้าออก เพราะว่าเป็นรั้วนะคะเพื่อนๆ ถ้าเอารั้วออกมันก็จะ ยังไงดีก็ ยังไงก็ไม่รู้เนาะ เพราะว่ามีสัตว์เลี้ยงนะคะเพื่อนๆ ป้าเลี้ยงสัตว์เลี้ยงเราอยู่นะคะ ก็ทำให้รกไว้ก่อนเพื่อเป็นรั้วนะป้าเนาะ โอ้ย หน้ากล้องมองไม่เห็นเลย ลายหมด ก็ชมบริเวณไปรอบๆนะคะ ป้าต้นหยังคะนี่ป้า
ต้นพะยูง
พะยูงเหรอ ไม้พะยูง
เออ
โอ้
ไม้พะยูงมัน
ไม้พะยูงถือว่าเป็นไม้อนุรักษ์ แสดงว่ามันตัดบ่ได้เด้ป้า เขาจะให้เฮาตัดบ่ล่ะ
เออ ได้บ่ได้
ว้าย เจอมะม่วง เจอมะม่วงแล้วค่ะ มะม่วง ป้า บักม่วงหยังชื่อเพิ่นนี่ อะดู คืองามแท้ โอ้ ต้นเล็กๆ สวยงามมากเลย ลูกดกด้วย ป้าดู โอ้โห อันนี้ป้าขายกิโลเท่าใดคะ ป้า อันนี้ป้าขายกิโลเท่าใดนี่ บักม่วงพันธุ์นี่แหม
ป้าก็หูบ่ค่อยดีดอก หูก็หนวกแล้วล่ะ
อ๋อ ป้าหูหนวก <laughs> หูบ่ดี ส่ำกันกับไว้ว่านั่นล่ะเนาะ โอ้ ดูดิ อ้นต้นเอ็นเต้นอยู่นี่ มันสุกยังคะป้านี่ ป้าสุกยังคะนี่ สุกยังคะป้า บ่ บ่ค่ะ บ่ บ่ บ่อยาก บ่หิว โอ้ย อ่อนซ้อนเด้ ป๊าด ต้นเล็กๆ นี่ลูกดกเลยนะเนี่ย โอ้โห แหงนคอ ก็แหงนคอมัน โอ้ ลูกนั้นสวยงามมากเลย ดูสิคะ ต้นเล็กๆ เนาะ นี่ไง สองลูกที่อ้นต้นเอ็นเต้นอยู่นี่ รู้จักคำว่าอ้นต้นเอ็นเต้นไหมคะเพื่อนๆ เนี่ย ห้อยตรงเตงนะคะ เขาเรียกว่าอ้นต้นเอ็นเต้นนะ แกว่งให้ดูนะคะ แกว่งให้ดูนะคะ ว้าว ไม่ไหวสายฮานะคะ นี่ก็แกว่งอีก อ่ะ มาดูความแกว่ง ดูแกว่ง แกว่งแข่งกัน อ้นต้นเอ็นเต้น <laughs> โอ้ยนอ ม่วนแท้ๆ <laughs> จะปวดคอ แหงน ลงดีกว่าข้างล่าง นู่น มอมอกินหญ้าอยู่นะคะ โอ้ ไม้พยุง เป็นไม้ที่อนุรักษ์ ปลูกไว้ เฮ้ย ดูทุ่งนาตอนนี้ก็ยังไม่มีกล้ายาวเลยนะคะ ก็อยู่ในการไถหว่านนะคะเพื่อนๆ นี่ต้นไม้ใหญ่ที่ไวๆเคยพามาทำนะคะ เธอเคยพามาถ่ายทำคลิปนะคะ นี่ ฉำฉานะคะเพื่อนๆ ก็ตกจะเป็นไร่นาสวนผสมของป้านะคะ ไวๆได้ออกมาทุ่งแล้วนะคะวันนี้ แต่ก็ต้องรีบกลับบ้านนะคะ เพราะว่าดูบรรยากาศข้างบนนะคะเพื่อนๆ อึมครึมมาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะวิ่งอีก ไปดูป้าเก็บอีกสักแป๊บหนึ่งนะคะเพื่อนๆ ไปตามป้าไป ป้าจะ ว้าว มดทั้งหลุมเลย มดทั้งหลุมเลยป้า โอ้ ดูดิ ดีนะไม่โดนมดคันไฟนะป้าเนาะ ยิ่งบวมหมดแล้ว ยิ่งบวมหมดแล้ว อยากเห็นต้นกระทือ ป้าได้ยินข่าวว่าเขาเห็ดปวกออกอะได้ป้า นี่มาดูตรงนี้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวว่าจะมาเก็บตรงนี้นะคะ ง่ายดี อ่ะ มา เก็บช่วยป้าอีกสักนิดนึงเพื่อเป็นน้ำใจที่มารบกวนป้า ในระยะที่เราเดินทางนะคะ ชีวิตของคนเดินทางนะคะ เจออะไรถ่ายหมดเลย นี่ถ่ายหมดเลย ถ่ายหมดเลย <laughs> โอ้ย ทำเป็นทั่วทีป <laughs> ไวๆสไตล์บ้านๆนะคะเพื่อนๆ นี่ เก็บสนุกดีเหมือนกันเนาะ เพลินๆดีนะคะเพื่อนๆ <coughs> ต้นเล็กๆริมรั้วแต่ก็ดกพอควรเนาะ จะเรียกว่าดกก็คือดกนั่นแหละเนาะ เพลินๆดีนะคะเพื่อนๆ โอ้ย งามแท้เนาะ แต่อัญชันนี่จะไม่ใช่อัญชันซ้อนนะคะเพื่อนๆ ถ้าไปอีกเจ้าหนึ่งเหมือนปีที่ผ่านมา ไวๆพาไปจะมีหลายชั้นนะคะ แต่รู้สึกว่าอัญชันรุ่นนี้จะมีชั้นเดียวนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวยังไม่ไปเยี่ยมสวนของที่ปลูกหลายๆชั้นนะคะ เดี๋ยวเอาไว้ให้บรรยากาศดีๆก่อนนะคะ เพราะว่าการเดินทางของไวๆไปหาคลิปแต่ละครั้งต้องอาศัยการเดินทางนะคะ บรรยากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไวก็ต้องทำเวลานะคะ ก็ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะที่รับชม สำหรับ yy.สไตล์บ้านในคลิปนี้ก็ขอบคุณนะคะ ที่รับชม บ๊ายบายนะคะสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณค่ะ